เฮ้ยเป็นไปได้ไงครับเฮ้ย
Sorry ass D J.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียดนะครับผมแล้วก็สำหรับคลิปนี้ <laughs> บังเอียดก็เดินมาหลังบ้านเหมือนเดิมนะทุกคนอันนี้คือข้างหลังนี้เป็นบ้านเช่านะครับเป็นบ้านเช่าของพี่เองครับน้องๆอื้อไม่ใช่นะครับของพ่อตาแม่ยายนะครับแล้วก็อันนี้คือเป็นบ้านของบังเอียดเองนะครับข้างหลังนี้โอเคทุกคนเดี๋ยววันนี้บังเอียดก็มาที่หลังบ้านเหมือนเดิมนะครับหลังจากที่เมื่อวานบังเอียดลงคลิปอ่าทำว่าวห้าเม็ดไปนะครับบังเอียดก็นึกไอเดียได้ว่ามีของเล่นไม้น้องๆเล่นกันนะครับคือมันเป็นอ่า เป็นแตรที่เราผลิตขึ้นมาเองจาก วัตถุดิบข้างบ้านนะครับผมซึ่งมันก็คือต้นทางมะพร้าวนั่นใบมะพร้าวนั่นเองนะผมเดี๋ยวบังเอียดจะใช้ใบมะพร้าวนะครับ มาผลิตทำเป็น ปูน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 นะครับปูนปูนแบบเขาควายนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่านะครับสิ่งที่บังเอียดผลิตขึ้นมานั้นมันจะมีเสียงดังสักแค่ไหนแล้วก็แบบเจ๋งสักแค่ไหนนะครับก่อนที่จะไปติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับนี่มีเห็นไหมกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ก็ได้นะครับถ้าไม่กดก็ได้ครับผมเดี๋ยวเราตามไปรับชมกันเลย มา ขั้นตอนแรกนะทุกคนเรามาที่ต้นมะม่วง สักคำก่อน อือหือ ยางต้องเพ มันเป็นมะม่วงสดทุกคนอร่อยมาก จากต้นเลย ไม่ต้องจุ่มอะไรเลยทุกคน โอ้ยอยากกินแล้วไปทำการดีกว่านอกเรื่องขั้นตอนแรกนะครับน้องๆเราต้องมาเลือก ใบมะพร้าวที่สวยๆนะครับ กี่ใบก็ได้แล้วแต่น้องจะเอาใหญ่แค่ไหนเดี๋ยวบังเอียดจะทำให้ดูเดี๋ยวบังเอียดไปเลือกกันนี่บังเอียดก็ได้ใบมะพร้าวมาเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งเดี๋ยวบังเอียดขออนุญาตแกะใบมันออกเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปดูกัน พอทำเสร็จแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นประมาณนี้นะครับน้องจะเอากี่ใบก็ได้นะครับจะให้ยาวแค่ไหนก็ได้แล้วแต่ความสามารถของน้องๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีกันเลยนะครับทุกคน ขั้นตอนคือเราเลือกใบที่สวยที่สุดนะทุกคนนี่บังเอียดเลือกใบนี้มา มันอาจจะไม่โฟกัสนะครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไร แล้วเราก็พับ จะพับเข้าในก็ได้หรือว่าจะพับออกนอกก็ได้แต่บังเอียดเลือกที่จะพับ เข้าใน เพราะมันจะป้องป้องดี พับมันเป็นลักษณะนี้นะทุกคน โอเค แล้วเราหมุนไป หมุนไป แล้วแต่ถนัดแล้วแต่ชอบ โอเค หมุนไป หมุนไป หมุนไปเลยนะครับทุกคน เว้นระยะให้เท่าๆกัน ถ้าไม่เท่าก็ไม่เป็นไร แต่อย่าให้มันหลุดถ้ามันหลุดเราต้องหมุนใหม่ มันลำบาก มันเหนื่อยหลายรอบ หมุนไปนะครับทุกคน บอกเลยว่ารู้เรื่องแหละ โอเคเมื่อเราหมุนเสร็จแล้วมันสุดแล้วใช่ไหมเราได้มาแบบนี้แล้ว เราก็ต่อ นะทุกคน เราเอาอันที่สองมาต่อแบบนี้นะ เหน็บเข้าไปนะทุกคน เหน็บไปข้างล่างมัน แล้วก็หมุนต่อ หมุนต่อไป บังเอียดเชื่อว่าหลายคนเคยทำนะ แต่คนที่ทำไม่เป็นก็เอาคลิปนี้ไปลองทำตามดูได้นะครับทุกคน แล้วเราก็หมุนไปเรื่อยๆโอเค หมุนไปเรื่อยๆเพื่อเพิ่มความยาวของมันนะครับ แล้วแต่เราจะเอารักแค่ไหนนะครับ แต่ว่าวันที่บังเอียดทำให้ดูนี้เดี๋ยวจะรอดูว่าจะรักแค่ไหนและมันจะสวยรักแค่ไหน เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ามันจะดังรักแค่ไหนด้วยโอ้ยยุงขอบ ไปต่อเลย หมุนต่อไปเรื่อยๆสลับฝั่งกันไปก็ได้นะครับแล้วแต่ โอเคเดี๋ยวหยับกล้องมาทางนี้เลยน้องๆจะได้เห็นชัดๆถ้าไม่เห็นก็ หาเหลี่ยมดูกันเอาเองนะ โอเคหมุนไป หมุนไปแล้วทุกคนขออภัยนะถ้าว่าถ่ายมุมถ่ายไม่ค่อยดี ก็บังเอียดมือใหม่หัดถ่ายนะ ถ่ายอยู่หลายปีแล้วได้พันนี้แหละ โอเคบังเอียดหมุนลองหมุนมาทะนี้แล้วนะครับ ไม่ได้เรื่องเราต้องสลับทะเดิม แต่ว่าให้มันอ่า สลับไปสลับมาก็ได้นะครับ เพื่อมันจะเข้าโค้งได้เดี๋ยวคอยดูนะทุกคน มันเราเอาไว้เข้าโค้งไงทำเป็นเขาควายทุกคนเขาเรียกว่าเตเขาควายจากทางมะพร้าวนะครับจากใบมะพร้าว นี่นะครับ บังเอียดก็ตัดมาหลายใบมากตอนนี้ได้ยาวค่านี้แล้วนะครับทุกคน ยาวค่านี้แล้วไปต่อเลยไปต่อเลย คือแบบเราอยากได้อันยาวอะ เนาะอันยาวเราก็ใส่แบบหยาบๆไปเลยทุกคน โอเคไปต่อเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าแปลแปลบังเอียดจะยาวแค่ไหนเนาะ โอเค โอเค แป๊บหนึ่งขออนุญาตตัดยุงก่อน ได้มาแบบนี้แล้วนะครับไปต่อเลยบังเอียดตัดไว้หลายอันไม่เป็นไร ไปต่อเลยทุกคน โอเคไปต่อกันเลย บังเอียดไม่แน่ใจว่ามุมกล้องที่ถ่ายน้องดูนี่ คือรู้เรื่องไหมเนาะ ถ้าไม่รู้เรื่องก็ขออภัยด้วยนะ พยายามดูกันให้ดีๆนะทุกคน นี่ คือไม่มีคลิปอะไรลงไง คือทำของเล่นให้น้องๆลงดูเหล่า แต่ก็ก็สอนไม่ได้เจ็บเข่า อืม อยากสอนตะกร้ออยากฟาดตะกร้อนั่นแหละ มี เอฟ ซี ถามมาว่าบังเอียดทำไมไม่ฟาดตะกร้อแล้วเหรอ ถ้าคนที่ดูบังเอียดจริงๆก็จะรู้ว่าบังเอียดอะเจ็บเข่ามากเลย เจ็บเข่าจะเล่นไม่ได้อะ เล่นได้แหละเล่นแบบแต่ว่าไม่ได้ควาดไงพอไม่ได้ควาดมันนอนไม่หลับนั่นแหละ บังเอียดก็เลยหันมาเล่นเกม Free Fire ช่วงนี้ ก็ได้เป็นราชาหลอกไก่พ้นเลยทีนี้ บังเอียดก็ต้อง stream เกมเหล่าน้องๆขอมาเราทำในสิ่งที่เราทำได้นะครับทุกคนทำในสิ่งที่เราสะดวกนะครับถ้าเราสะดวกอะไรเราก็ทำนั้นนะครับเราอย่าฝืนถ้าเราไปฝืนในสิ่งที่เราทำไม่ได้อะมันก็จะลำบากเราพอเราลำบากทีนี้เราก็ทำไม่สำเร็จสักอย่างนึงทุกคน ไม่ใช่ว่าบังเอียดเอาทุกอย่างนะคือบังเอียดเอาที่สะดวกไง คือเราพยายามได้นะครับสิ่งที่ดีๆอ่ะแต่ว่าสิ่งที่ไม่ดีเราไม่ต้องพยายามนะทุกคน พันไปต่อพันไปต่อตอนนี้ก็ยาวมากแล้วทุกคนนี่ทุกคนยาวมากแล้วเดี๋ยวบังเอียดจะเข้าโค้งให้เลยนะทุกคน เดี๋ยวเราไปต่อนะครับยังเหลือ บังเอียดพัดมาหลายอันนะ โอเค โอ้ยาวมากทุกคนอือหือแจ่ม แจ่มแจ้ว โอเคตอนนี้ยาวแค่นี้พอก่อนนะทุกคน โอเคน้องๆพอเราได้แบบนี้แล้วนะ ดูให้ดีๆนะพอเราได้แบบนี้แล้ว เราก็มาเหลาไว้นี้ทุกคน นี่ มาเหลาก้านมะพร้าวนะมาเหลาก้านมะพร้าวเพื่อจะแยงแบบนี้นะทุกคนเดี๋ยวดู นี่ทุกคน เพื่อมาแยงแบบนี้นะ ปึ๊บ แทงมันเข้าไป ให้ทะลุเลยนะ โอเค โอเค แล้วเราก็มาตกแต่งด้วยการ แป๊บหนึ่ง ก็ได้มาเป็นแบบนี้นะครับน้องๆเจ็มไหม เจ็มที่เจ็มเพราะว่าบังเอียดลอยไหม <laughs> ขี้โบทีนี้เดี๋ยวบังเอียดจะมานุ่ยดูทุกคน เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนไม่มีคนช่วยถ่ายเนาะ โอเค นี่นะครับทุกคนคือเหลี่ยมนี้น่าจะรออยู่นะเดี๋ยวบังเอียดจะเข้าโค้งให้เลยนะ เนี่ยคือยังไม่ได้ทดลองเลยนะแต่ว่าเข้าโค้งแล้ว เนี่ยที่จริงถ้าถ้าเราทำ ทำให้มันไอ้นู่นอ่ะให้มันเยอะเลยมันจะเข้าโค้งได้แบบนี้เลยทุกคน เนี่ยครับเป็นเขาควายเลยแหละนี่เข้าโค้งทีนี้เราก็มาทดสอบกันทุกคน ถึงเวลาที่ทุกคนรอยคอรอคอยแห่ทุยโอเคเตรียมพร้อม ไปกันเลย เฮ้ยเป็นไงอะครับน้องๆ <laughs> คือบอกเลยนะครับว่าถ้า เราได้อันแบบใบแบบอ่อนๆหรือว่าแบบกำลังหนาดีไม่แก่แรงนะ มันก็จะดีกว่านี้เยอะนะอันนี้ก็ดังพอประมาณนะทุกคนดู เป็นไงอะครับน้องๆไม่ต้องซื้อไปเล่นนะครับคือเราสามารถทำเองได้นะครับตามตามที่บังเอียดสอนนะครับทุกคนเดี๋ยวใหม่ เดี๋ยวขึ้นมา เห็นแล้วทุกคนเดี๋ยวบังเอียดจะผ่าได้ดูนะครับทุกคน ผ่าด้วยความหล่อบังเอียดเอง เฮ้ยเป็นไปได้ไงครับเฮ้ยให้ตายสิโรบินเฮ้ยใครสนใจชิ้นนี้นะครับทักไลน์มาบางเอียดจะจัดส่งให้นะผมสามร้อยแปดสิบบาทรวมส่งส่งฟรีสามร้อยแปดสิบบาททุยบังเอียดก็เกินไปใครมาเอาที่บ้านบังเอียดให้เลยนะครับอันนี้ครับ พาไปเชียร์เวลาเราไปดูฟุตบอลหรือว่าตะกร้อได้นะทุกคนคือทำไปเชียร์ได้เราไม่ต้องซื้อมานะครับมันบอกเลยว่ามันดังดีมากนะครับน้องๆแบบจิ้งแจ๋วเลยครับอืออ้าวเอ้ย เฮ้ยโอเคเห็นไหมผ่านไหมทุกคนชอบไหมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe เป็นไงด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับน้องๆ บ๊ายบาย